ค่ะสำหรับภาพรวมการลงทุนในวันนี้หุ้นไทยเนี่ยช่วงเช้านะคะหลุดระดับ หนึ่งพันสี่ร้อย จุดลงมานะคะซึ่งก็ทำให้ในส่วนของตัวดัชนี Set Index นั้นก็ขออภัยกับ Set ห้าสิบ Index นะคะก็มีการปรับลดลงมาต่ำกว่าระดับ เก้าร้อยห้าสิบ จุดโดยล่าสุดเนี่ยไปอยู่ที่ เก้าร้อยสี่สิบห้า จุดนะคะซึ่งตอนนี้ค่ะสถานการณ์ที่ไม่ชัดเจนในสหรัฐนะคะกำลังส่งผลกดดันบรรยากาศการลงทุนนักลงทุนเป็นห่วงค่ะว่าสหรัฐนั้นอาจจะต้องประสบกับ ภาวะกับการผิดนัดชำระหนี้นะคะในช่วงนี้ค่ะเราจะไปอัปเดตการลงทุนกันนะคะสำหรับในส่วนของตัว เซ็ต ห้าสิบ Future แล้วก็กลยุทธ์ที่แนะนำนะคะวันนี้ไปพูดคุยกันค่ะกับคุณพรรณงามอารยวุฒินะคะผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยจาก Classic Gold Futures ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณนิสารัตน์ค่ะ
ค่ะคุณพรรณงามคะเราเห็น เซ็ต ห้าสิบ ในช่วงเช้าที่ผ่านมาเนี่ยหลุดลงมาหลุด เก้าร้อยห้าสิบ ลงมานะคะมองแนวโน้มการลงทุนในวันนี้ยังไงบ้างคะ
ค่ะหลังจากหลุดบริเวณแนวรับ เก้าร้อยหกสิบ นะคะแล้วก็
ค่ะ
เก้าร้อยห้าสิบ จุดลงมาแล้วเนี่ย เซนติเมนต์ก็เป็นลบมากขึ้นนะคะแล้วก็มองว่าแนวรับถัดไปเนี่ยจะอยู่ที่บริเวณ
ค่ะ
เก้าร้อยสามสิบ แล้วก็ เก้าร้อยยี่สิบห้า จุดค่ะ
ค่ะตรงนี้พอจะเห็นสัญญาณเชิงบวกหรือว่าการฟื้นตัวในช่วงบ่ายวันนี้บ้างไหมคะ
สำหรับในวันนี้ยังไม่เห็นสัญญาณเชิงบวกนะคะเพราะว่า
ค่ะ
ทางวุฒิสภาของสหรัฐนะคะจะพิจารณาในช่วงประมาณตีหนึ่งของคืนนี้นะคะซึ่ง
อืม ค่ะ
บ้านเราก็ปิดทำการไปแล้วนะคะก็ยังไม่ทราบว่า
ค่ะ
จะออกมาเป็นอย่างไรนะคะซึ่ง เคยก่อนหน้านี้เนี่ยก็เคยมีที่หน่วยงานรัฐบาลของสหรัฐเนี่ยปิดทำการไปนะคะอย่างเช่นปีหนึ่งเก้าเก้าห้าก็ปิดไปห้าวันนะคะหนึ่งเก้าเก้าหกก็ปิดไปยี่สิบเอ็ดวันนะคะเพราะฉะนั้นก็ยังมีความไม่แน่นอนนะคะว่าวุฒิสภาจะผ่านกฎหมายได้ในคืนนี้หรือไม่นะคะก็มีโอกาสสูงที่จะยังไม่ผ่านนะคะแล้วก็ยังจะ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ
ยืดเยื้อต่อไปได้อีก สองสาม วันแต่ก็คาดว่าน่าจะผ่านภายในสัปดาห์นี้ค่ะ
ค่ะซึ่งหลักๆดูเหมือนว่าปัจจัยจากต่างประเทศส่งผลต่อบรรยากาศการลงทุนในหุ้นไทยค่อนข้างเยอะแล้วก็ถ้าเกิดเราดูเรื่องของวอลุ่มการซื้อขายเนี่ยก็ช่วงเช้าที่ผ่านมาไม่ค่อยมากนะคะตรงนี้นักลงทุนระยะสั้นมีกลยุทธ์หรือว่ามีคำแนะนำการลงทุนยังไงบ้างคะ
ค่ะก็คือถ้าอย่างที่ในสัปดาห์ที่แล้วนะคะบอกว่าถ้าหลุด หนึ่ง หลุดเก้าร้อยหกสิบลงมาเนี่ยก็ให้เปิด
ค่ะ
short นะคะเพราะฉะนั้นถ้าเห็นดัชนีหลุดเก้าร้อยหกสิบมาแล้วก็คือเปิดตลาดที่เก้าร้อยห้าสิบสามก็หลุดลงมาเลยเพราะฉะนั้นก็ควรที่จะเปิด
ค่ะ ค่ะ
short ตั้งแต่เปิดตลาดเลยนะคะ
อืมค่ะ
โดยมองแนวรับที่บริเวณเก้าร้อยสามสิบแล้วก็ถัดมาเก้าร้ ร้อยยี่สิบห้า จุด ส่วนถ้าหากว่าจะเปิด short ระหว่างวันนะคะ ก็คือการดีดกลับนะคะก็ที่บริเวณที่ใกล้ๆเปิดตลาดนะคะ
ค่ะ อืม
เก้าร้อยห้าสิบ หรือว่า เก้าร้อยห้าสิบสาม ก็เปิด short ลงมาอีกรอบหนึ่งนะคะ
อืม ค่ะ แล้วสำหรับนักลงทุนที่เริ่มจะเห็นการขาดทุนควรจะปรับกลยุทธ์ยังไงบ้างคะ
สำหรับที่เปิดสถานะ long ไว้นะคะ
ค่ะ
ถ้าวันนี้หลุด เก้าร้อยสี่สิบห้า จุดเนี่ยต้อง อืม หรือว่า เก้าร้อยสี่สิบ นะคะเอา
ค่ะ
ขอเป็นที่ เก้าร้อยสี่สิบ ก็ควรที่จะต้อง
ค่ะ
stop order เพื่อป้องกันความเสี่ยงนะคะสำหรับนักลงทุนที่เปิด
ค่ะ
long ไว้นะคะ เพราะว่ามีโอกาสที่จะลงมาได้อีก สิบ
อืม
ถึงสิบห้า จุดนะคะ
ค่ะ ปิดท้ายด้วยตัว Single Stock Future นะคะ มีคำแนะนำยังไงบ้างคะสำหรับการที่จะเข้าไปลงทุนในส่วนของตัว Single Stock Future ค่ะ
ค่ะสำหรับตัว Single Stock Future นะคะ เราก็ให้มองแนวโน้ม แนวโน้มของตลาดเป็นเป็นหลักนะคะ ถ้าหากว่ายังตลาดในช่วงนี้สำหรับวันนี้เนี่ยยังเป็นขาลงนะคะ เพราะฉะนั้น ตัวไหนที่มีกำไรนะคะ เราก็ให้แนะนำให้ปิดสถานะ ทำกำไรไปก่อนนะคะสำหรับในวันนี้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะ ขอบคุณสำหรับคำแนะนำนะคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะคุณพรรณงาม อารยวุฒินะคะ ผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยจาก Classic Gold Future นะคะ ซึ่งวันนี้ Sentiment ภาพรวมบรรยากาศการลงทุนยังเป็นลบอยู่นะคะ โดยทาง Classic Gold Future ก็ให้ไว้นะคะสำหรับแนวรับของตัว เซ็ต ห้าสิบ นะคะ เก้าร้อยสามสิบ แล้วก็ เก้าร้อยยี่สิบห้า จุดนะคะ โดยแนะนำให้สำหรับนักลงทุนระยะสั้นเนี่ยก็เปิด short position นะคะ ซึ่งถ้าเกิดจะติดตามกันก็คงจะต้องรอดูเรื่องของการประชุมสภาทางสหรัฐนะคะว่าจะมีมติออกมาเป็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องของงบประมาณปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ค่ะ